และต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขัน วงดนตรีประเภทขอครับผม ซึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมแข่งขันมีด้วยกัน 2 โรงเรียนด้วยกันก็คือโรงเรียนแรกคือโรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงนะครับ และโรงเรียนที่ 2 คือโรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคมครับผม เดี๋ยวจะขออนุญาตเริ่มจากโรงเรียนแรกนะครับ โรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงพร้อมไหมลูก เด็กๆพร้อมไหมครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับการแข่งขันวงดนตรีประเภทขอ วงแรกคือวงโรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุง ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุง พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ เสียงหวนเพลงบรรเลงร้องลั่น พี่เอ่ยปากชมพลางพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี พี่ลืมแล้วหรือเมืองนครชัยศรีว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีอยู่ทุกวี่วัน แสงตะวันไม่ทันลาป่า พี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักฟังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้วส้มโอที่เคยว่าหวาน กลับคืนคมไปแล้วหรือนั่น สัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ลืม ส้มโอว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพลินสามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มีแน่ นอน คิดทบทวนใครครวนสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดตรองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี คิดทบทวนใครครวนสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดตรองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีผู้ชมทุกๆท่าน พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุง ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการประเสริฐพรหมพิชัย และบทเพลงที่จบไปเป็นบทเพลงในจังหวะช้าๆ หวานๆ คือบทเพลงสาวนครชัยศรีต้นฉบับคุณละอองดาวโสธรบุญ ผู้ที่รับหน้าที่ขับขานบทเพลงคือนางสาวอนินทิตาเฮียงเสนา และสำหรับบทเพลงต่อไปเป็นบทเพลงในจังหวะสนุกสนุกในบทเพลง สาวอีสานรอนรัก ต้นฉบับคุณออนอุมาสิงห์สิริ เชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาวไว้อ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแรงฝันหวานจะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการไม้กองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาคำแรงมาเงาง้อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลือนลอยจงเอ็นดูนะเด้อไอเด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมื่อเมื่อคอยใจเหลือลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาเอ๋ยจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนนายคิดแรงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมื่อเมื่อคอยใจเหลือลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังไง คอยคอยคอยน้องคอยจนนายจึงแรงแนงนายเลยอายบ่อยากมาแล้ว
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนประจันตราบำรุงในวันนี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกๆท่าน และอย่าลืมส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนประจันตราบำรุงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแข่งต่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะคอมเมนต์ทีเดียวนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะ เดี๋ยวให้มารวมวงกัน อยู่แถวตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์แข่งวงที่2เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพูดทีเดียวนะครับ
ครับผม
ไปพักผ่อนก่อนลูก
จบไปแล้วนะครับสำหรับวงดนตรีโรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงนะครับ กับบทเพลงช้า บทเพลงสาวนครชัยศรีและบทเพลงเร็วนะครับบทเพลงสาวอีสานรอรักครับผม และ